อร่อยด้วยกันค่ะอุ้ยมื้อกลางวันนะคะ อร่อยด้วยกันมื้อกลางวันค่ะ ใครยังไม่ทานข้าวมาทานด้วยกันนะคะ ใครยังไม่ทาน นี่ค่ะ มาทานนะคะบะหมี่เย็นตาโฟนะคะ บะหมี่เย็นตาโฟร้อนๆเย็นตาโฟนะคะ นี่ค่ะบะหมี่เย็นตาโฟนะคะ บะหมี่เย็นตาโฟ ทานด้วย สวัสดีค่ะมาค่ะทานเย็นตาโฟมื้อเที่ยงกันนะคะ เย็นตาโฟเป็นบะหมี่นะคะ บะหมี่อร่อยด้วยกันค่ะอุ้ยมื้อกลางวันนะคะ อร่อยด้วยกันมื้อกลางวันค่ะ ใครยังไม่ทานข้าวมาทานด้วยกันนะคะ ใครยังไม่ทาน ไปค่ะนั่งทานด้วยกันนะคะ นั่งทานด้วยกันนะคะ มาอร่อยอร่อยด้วยกันนะคะเพื่อนๆไปค่ะมาทานด้วยกันเลยค่ะ มาแซ่บๆด้วยกันนะคะ มาแซ่บๆด้วยกันค่ะ มีลูกชิ้นด้วยนะคะก็เกี๊ยวนะคะ เกี๊ยวแผ่นนะคะ นี่ค่ะ มาค่ะมาทานด้วยกันเลยค่ะ มาแซ่บๆด้วยกันนะคะ มาแซ่บๆด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะมาค่ะทานเย็นตาโฟมื้อเที่ยงกันนะคะ เย็นตาโฟเป็นบะหมี่นะคะ บะหมี่กันนะคะ บะหมี่เย็นตาโฟค่ะ ปรุงเครื่องนะคะ อร่อย มาทานด้วยกันนะคะร้อนๆเลยค่ะ ทานด้วยกันนะคะร้อนๆสวัสดีค่ะมาค่ะทานเย็นตาโฟมื้อเที่ยงกันนะคะ เย็นตาโฟเป็นบะหมี่นะคะ บะหมี่อร่อยด้วยกันค่ะอุ้ยมื้อกลางวันนะคะ อร่อยด้วยกันมื้อกลางวันค่ะ ใครยังไม่ทานข้าวมาทานด้วยกันนะคะ ใครยังไม่ทานไปเลยนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ถุงเลย น่าทานมากเลยนะคะ เย็นตาโฟ บะ บะหมี่เหลืองนะคะเย็นตาโฟ น่าทานมากเลยนะคะ เย็นตาโฟ บะ บะหมี่เหลืองนะคะเย็นตาโฟ นะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะก็จะมีเป็นหมูหมูแผ่นด้วยนะคะ ชิมรสก่อนนะคะว่าใช้ได้หรือยัง เลยค่ะ บะหมี่เย็นตาโฟร้อนๆเป็นบะหมี่นะคะด้วยกันนะคะ บะหมี่เย็นตาโฟค่ะ น่าทานมากเลยนะคะ เย็นตาโฟ บะ บะหมี่เหลืองนะคะเย็นตาโฟ ไปค่ะนั่งทานด้วยกันนะคะ นั่งทานด้วยกันนะคะมาอร่อยอร่อยด้วยกันนะคะเพื่อนๆตรงนี้เลย ก็จะมีเป็นหมูหมูแผ่นด้วยนะคะ ชิมรสก่อนนะคะว่าใช้ได้หรือยัง มีลูกชิ้นด้วยนะคะก็เกี๊ยวนะคะ เกี๊ยวแผ่นนะคะ นี่ค่ะแล้วก็จะมีเป็นหมูหมูแผ่นด้วยนะคะ ชิมรสก่อนนะคะว่าใช้ได้หรือยัง นี่ค่ะ น่าทานไหมคะบะหมี่เย็นตาโฟนะคะ บะหมี่เย็นตาโฟร้อนๆเลยค่ะมาทานด้วยกันเลยค่ะ มาแซ่บๆด้วยกันนะคะ มาแซ่บๆด้วยกันค่ะ นี่ค่ะ น่าทานไหมคะบะหมี่เย็นตาโฟนะคะ บะหมี่เย็นตาโฟร้อนๆ ไปค่ะนั่งทานด้วยกันนะคะ นั่งทานด้วยกันนะคะมาอร่อยอร่อยด้วยกันนะคะเพื่อนๆ ไปค่ะนั่งทานด้วยกันนะคะ นั่งทานด้วยกันนะคะมาอร่อยอร่อยด้วยกันนะคะเพื่อนๆแล้วเราก็จะใส่เป็นพริกป่นนะคะ พริกป่นน้ำตาลนะคะปรุงรสนะคะ นี่ นี่ก็เป็นน้ำซุปค่ะเดี๋ยวเราก็จะใส่เป็นน้ำส้มนะคะน้ำส้มก็จะเป็นน้ำส้มแบบนี้นะคะ เย็นโฟก็จะใส่เป็นน้ำส้มพริกตำนะคะ นี่ใส่แล้วมีเย็นตาโฟ เป็นแบบโบราณนะคะ มาทานด้วยกันนะคะ อืม ทานด้วยกันเลยค่ะ บะหมี่เย็นตาโฟร้อนๆเป็นบะหมี่นะคะ มีเย็นตาโฟ เป็นแบบโบราณนะคะ มาทานด้วยกันนะคะ อืม ทานด้วยกันทานข้าวมาทานด้วยกันเลยค่ะ มาแซ่บๆด้วยกันนะคะ มาแซ่บๆด้วยกันค่ะ เย็นตาโฟนะคะ นี่ค่ะบะหมี่เย็นตาโฟนะคะ บะหมี่เย็นตาโฟ ทานเย็นตาโฟนะคะ นี่ค่ะบะหมี่เย็นตาโฟนะคะ บะหมี่เย็นตาโฟ ทานด้วยค่ะมาทานด้วยกันเลยค่ะ มาแซ่บๆด้วยกันนะคะ มาแซ่บๆด้วยกันค่ะ นี่ค่ะ มาทานนะคะบะหมี่เย็นตาโฟนะคะ บะหมี่เย็นตาโฟร้อนๆเลยค่ะ บะหมี่เย็นตาโฟร้อนๆเป็นบะหมี่นะคะ รสชาติพอโอเคเรียบร้อยแล้วมาทานด้วยกันนะคะ คลิปนี้จบก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณที่ รับชมนะคะ มีลูกชิ้นด้วยนะคะก็เกี๊ยวนะคะ เกี๊ยวแผ่นนะคะ นี่ค่ะ สวัสดีค่ะมาค่ะทานเย็นตาโฟมื้อเที่ยงกันนะคะ เย็นตาโฟเป็นบะหมี่นะคะ บะหมี่กันนะคะ บะหมี่เย็นตาโฟค่ะ แล้วเราก็จะใส่เป็นพริกป่นนะคะ พริกป่นน้ำตาลนะคะปรุงรสนะคะ นี่ นี่ก็เป็นน้ำ มีลูกชิ้นด้วยนะคะก็เกี๊ยวนะคะ เกี๊ยวแผ่นนะคะ นี่ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะก็จะมีเป็นหมูหมูแผ่นด้วยนะคะ ชิมรสก่อนนะคะว่าใช้ได้หรือยัง อร่อยด้วยกันค่ะอุ้ยมื้อกลางวันนะคะ อร่อยอร่อยด้วยกันมื้อกลางวันค่ะ ใครยังไม่ทานข้าวมาทานด้วยกันนะคะ ใครยังไม่ทานค่ะเดี๋ยวเราก็จะใส่เป็นน้ำส้มนะคะน้ำส้มก็จะเป็นน้ำส้มแบบนี้นะคะ เย็นโฟก็จะใส่เป็นน้ำส้มพริกตำนะคะ นี่ใส่แล้วค่ะมาทานด้วยกันเลยค่ะ มาแซ่บๆด้วยกันนะคะ มาแซ่บๆด้วยกันค่ะ ทานข้าวมาทานด้วยกันเลยค่ะ มาแซ่บๆด้วยกันนะคะ มาแซ่บๆด้วยกันค่ะ นี่ค่ะ มาทานนะคะบะหมี่เย็นตาโฟนะคะ บะหมี่เย็นตาโฟร้อนๆกันนะคะ บะหมี่เย็นตาโฟค่ะ แล้วเราก็จะใส่เป็นพริกป่นนะคะ พริกป่นน้ำตาลนะคะปรุงรสนะคะ นี่ นี่ก็เป็นน้ำอร่อยด้วยกันค่ะอุ้ยมื้อกลางวันนะคะ อร่อยอร่อยด้วยกันมื้อกลางวันค่ะ ใครยังไม่ทานข้าวมาทานด้วยกันนะคะ ใครยังไม่ทานรสชาติพอโอเคเรียบร้อยแล้วมาทานด้วยกันนะคะ คลิปนี้จบก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณที่ รับชมนะคะ ไปค่ะนั่งทานด้วยกันนะคะ นั่งทานด้วยกันนะคะ มาอร่อยอร่อยด้วยกันนะคะเพื่อนๆนะคะเดี๋ยวเราก็จะใส่เป็นน้ำส้มนะคะน้ำส้มก็จะเป็นน้ำส้มแบบนี้นะคะ